สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเป็นการเพิ่มยอดนะครับ เป็นยอดคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ก็คือปุ่มแสดงความคิดเห็นนะครับ ที่คนจะมาเม้นเราเพิ่มกันได้ยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า kmm-ts นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ มันจะเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ทันที ก็ถ้าทุกคนกดลิงก์ด้านล่างมาแล้วนะครับ ก็ทำการสมัครสมาชิกกันได้เลย ตัวนี้นะครับชื่อผู้ใช้งานนะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกเลย ส่วนอีเมลนั้นผมทำการมั่วเอานะ อีเมลก็สามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริง แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็กรอกให้ครบถ้วนนั่นเองนะครับ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้เพื่อทำการสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ไม่อยากทำการกรอกก็ให้ทุกคนนะครับทำการสมัครด้วยบัญชี Gmail แล้วก็กรอกได้เลยนะครับเนาะก็ล็อกอินด้วย Gmail ของเราไปเลยนะครับเมื่อเราสมัครแล้วล็อกอินแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับลงชื่อผู้ใช้งาน แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ทุกคนมาดูที่หัวข้อหมวดหมู่กันเลยหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับก็มีให้ทุกคนเลือกใช้งานหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับหรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ Telegram Twitter นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยให้ทุกคนเลือกใช้งานนะครับในแต่ละหมวดหมู่นะครับก็จะเขียนแยกกันเนาะถูกใจโพสต์ทับรูปวิดีโอนะครับเนาะยอดวิว หรือว่าจะเป็นถูกใจบทติดตามแฟนเพจบริการประเทศไทยมีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในหัวข้อหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครครับที่ไม่มั่นใจในคำสั่งซื้อหรือว่าอะไรนะครับ สามารถติดต่อแอดมินทางไลน์ไปได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาในหัวข้อนะครับ เพิ่มคอมเมนต์นั่นเองนะครับนี่เลยกดเลยนะครับ แล้วดูตรงบริการนะครับทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการแบบที่เรากำหนดเองนะครับ ทั่วโลกอันนี้คือชาวต่างชาตินะที่ผมจะมาทำนะครับ ลืมบอกไปอาจจะเป็นทั่วโลกก็คือชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็มีไทยที่เรากำหนดเองได้ด้วยนะครับ เป็นประมาณนี้ผมก็จะเอาเป็นตัวแรกไปแล้วก็เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ให้ทุกคนทำการอ่าน ทำการ copy ลิงก์มาเนาะในเวลา copy ลิงก์นะครับให้กดไปที่วันที่เวลาแบบนี้นะแล้วปรับโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับเนาะทำการ copy ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็วางแค่นี้เองนะครับ ก็ได้แล้วแล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือขั้นต่ำนะครับ จะเริ่มต้นที่5เนาะ สูงสุดก็ 3,000 นะครับ ผมก็จะเม้นก่อนนะครับสัก 5 อันให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เจอค่าบริการนะครับ ขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อเลย ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนนะครับทำการรอแค่คอมเมนต์เพิ่มขึ้นเนาะ ง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำเราก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนั่นเองนะครับเนาะในการสั่งซื้อถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างกดมาได้เลยนั่นเองนะครับแล้วผมก็จะมาดูประวัติการสั่งซื้อนะครับที่ผมสั่งซื้อไปสามารถไปแจ้งแอดมินได้นะเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือว่าอะไรขึ้นนะครับกรอกไปเลยแล้วจะมีหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อลิงก์เนาะแล้วก็หัวข้อวันที่และเวลานะครับค่าบริการปริมาณที่เรากรอกไปนะครับ เป็นประมาณนี้หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ
และในส่วนของด้านการเติมเงินนะครับ ก็จะเป็น 5 ช่องทางนะครับให้ทุกคนเลือกใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code นะครับทุกธนาคารเลยนะครับแล้วก็เป็นโอนเงินแนบสลิปอั่งเปา wallet นะครับชิวเพย์แล้วก็คริปโตนั่นเองนะครับในแต่ละช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำบอกนะครับว่าการโอนยังไงเนาะส่วนชิวเพย์นะครับก็ง่ายๆเลย ถ้าเราจะมาสแกนอะไรนะครับก็ SCB ก็เลือกไปนะครับกรอกจำนวนเงินทำการเติมเงินนะครับสแกน QR Code ก็ง่ายๆนะครับแค่กรอกยอดเงินกดเติมเงินนะครับหน้าต่างสแกนก็จะขึ้นมาทำการสแกนได้เลยเดี๋ยวยอดเงินก็จะเด้งเข้าด้านขวาบนนั่นเองนะครับแล้วหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อนะครับเป็นการตัวช่วยเหลือ ตัวช่วยเหลือนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถเอาเลข ที่บอกว่าให้ก๊อปมาเนาะก็ตรงบอร์ดการสั่งซื้อนั่นแหละครับก็มาที่คำสั่งซื้อนะครับแล้วก็รหัสออเดอร์นะที่ผมบอกนะครับกดวางไปได้เลยนะครับผม ใส่ไปให้ดูแล้วก็เจอหัวข้อนะครับพิมพ์ที่นี่นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยว่าเรามาขออะไรนะครับแล้วก็นี่นะครับเลือกหัวข้อได้ขอเรื่องความเร็วขอยกเลิกนะครับแล้วก็พิมพ์คุยกับเขาแล้วกดส่งตัวไปเดี๋ยวแอดมินนะครับก็จะทำการตอบกลับนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่อยากตอบกลับนะครับกับแอดมินแบบเรียลไทม์เลยนะก็ ให้ทำการแอดไลน์นะครับก็ติดต่อแอดมินทางไลน์นะครับกดไปเลยเนาะทำการสแกน QR Code ได้เลยนะครับขึ้นทันทีเนาะทำการสแกนแล้วก็คุยได้เลยนะครับหรือไม่ก็ Line @kmm-ts นะครับมีแอดนำหน้าทุกครั้งด้วยนะครับก่อนแอดไปแล้วก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้แล้วนะครับให้กดไปที่หัวข้อดาวน์โหลดเลย หรือจะเป็น Google หรือ App Store นะครับมีหมดเลย สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็เป็นช่องทางสุดท้ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้ถ้าใครนะครับสนใจที่จะเอาลิงก์ของเรานะครับก็คือลิงก์ตัวนี้เนาะคัดลอกไปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ เติมเงินผ่านเข้าเว็บไซต์ด้วยลิงก์เรานะครับเราจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นั่นเองนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับอย่างผมก็จะมีเหมือนกัน เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถเอาเองกันได้เลยนะครับ ผมก็มีแนะนำมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ยอดคอมเมนต์ก็ได้ทำการมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอแป๊บเดียวเองนะแนะนำเว็บไซต์ไปแป๊บเดียวนะครับยอดคอมเมนต์ก็ขึ้นมาทันทีนะครับตามที่ผมเม้นไปเลยนะครับผมเม้นตัวเลขมั่วๆไปเนาะมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เป็นของชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับที่มาเม้นเนาะถ้าใครอยากได้เม้นไทยก็สามารถไปเลือกหัวข้อบริการเม้นไทยได้เลยนั่นเองนะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็ง่ายๆเลยขั้นตอนในการทำก็ใช้แค่ลิงก์นะครับไม่ใช้รหัสผ่านของ Facebook นั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้ก็นี่นะครับกดลิงก์ด้านล่างมาเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ